โอ้ หันหัวเตรียมออกจากอู่แล้วมั้งนี่ โอ้โหนี่ อันนี้แม่ อันนี้ลูก โอ้ คนละไซส์เลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้ สติ๊กเกอร์อะไรนะ ทรงเหมือนกันเลยนะ นี่ โอ้มาตรฐาน นี่ โอ้ยช่างนบอยู่ข้างบนมันนั่น สวัสดีครับช่าง ทำอะไรครับวันนี้นี่ โอ้ล้อมอยู่ข้างในเลยนะ ทำไมมันล้อมันอยู่ข้างในเยอะจังเลย อู้อยู่ข้างในเลยเนี่ย เอ๊ะปกติไม่ใช่มันอยู่ด้านนอก มันจะขยับออกมาอีกไม่ใช่ หรือว่ามันเท่านี้ มันมุดซุมมากเลยนะเนี่ย น่าจะเท่านี้นะมั้ง อืม ยังเหลือราวไฟ ขากระจก กันชน เหลือ ราวไฟขากระจกกันชน แค่นั้นแหละ คันนี้ จบเลย ช่างนบก็ไล่ประกอบ ฝาข้างครับ ไอ ตัวประกบ กินข้าวยังช่างนบ เรียบร้อย ไม่มีอะไรนะหมดแล้ว เหลือเหล็ก ประกบ น่าจะ เสร็จทันอยู่ วันที่สิบห้านะครับ โอ้นี่ยังไม่ได้ขันเลยเนี่ย ต้องอยู่อย่างนี้เฉียงเฉียง นี่ นี่เราก็ยังว่า โอ้ ครอบแบต ภายในเสร็จเรียบร้อยครับ เดิมเดิม โอ้เหลือบันได บันไดตรงนี้ ข้างหน้ามัน โอ้นี่เหลือกระจกไงมันเลยโล้นๆแล้วก็ราวไฟไงมันเลยดูแบบ ยังไม่เต็ม ลายเคปล่า ยังขาดท่ออีกโล่งๆเลยตรงนี้ โอ้เทเลอร์ทำสีแล้ว นี่ลายเดิมครับ อันนี้ลายใหม่ ก็จะทำเป็นเส้นยาวไปเลยครับ เอามาเพิ่มตรงนี้ โอ้โหลายอะไรเนี่ย มาดูบั้นท้ายโอ้แดงแป๊ดเลย สวยงาม เป็นของใหม่แล้วครับตอนนี้ สายไฟยังไม่ได้เก็บนะครับ อ้าวเกิดปัญหา
ติวติว
ต้องรื้อโอ้เบาอยู่เลยเนาะ น่าจะกลับด้านครับใส่น็อตไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกเอาเอามาตัวหนึงก่อนนะ ใส่เก่ามา
เออเบาหวิวเลยว่ะ
เอาว่าพี่นกเอาว่า
ต้น มีอะไรหล่น
อะไร
ดาวหมด
ฮะ
ดาวหมด
จับไว้
ดาวหมดเดี๋ยวผมไปเอาให้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง ยู เอฟ โอ ไปเอาให้ โอ้ ช่วงนี้ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ มาแรง เคยเห็นไหม ยู เอฟ โอ อ่ะ
เดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็
โอ้ยถ้ามันมีเขาก็เห็นกันทั่วแล้วเนาะ โอ้
นะ
ยู เอฟ โอ
เดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็
เกิดมาถ้ามันมีจริงมันก็คงเห็นแล้วทั่วทั่วกันแหละไม่ใช่บางคนเห็นบางคนไม่เห็น
เฮ้ยถูกได้แต่ว่า
ใครเชื่อบ้างว่า ยู เอฟ โอ มีจริง ใครเคยเห็นบ้าง ส่วนผมไม่เคยเห็นผมก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันนะ แต่ ก็อย่างว่าแหละดาว กาแล็กซี่นี้มีไม่ใช่มีแต่โลก มันมีแบบ หลายดวงดาวเนาะ มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตก็ได้นะ มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ดาวอื่นก็ได้นะครับมนุษย์ มันต้องมีแหละ เผลอๆมีอีกโลกหนึ่งเนาะ เนาะ ช่างนบ เผลอๆมีอีกโลกหนึ่งเหมือนเราเลย มนุษย์เหมือนเราอะแต่ว่ามันอยู่แบบไกล
จากเรา
แบบ
เอาใคร
อยู่แบบล้านปีแสงอะไรเงี้ยเนี่ยอืม
แน่นอนจริง ข้อมูลในแน่นเปี้ย
อ่ะดันดัน
เอาได้แล้ว
ได้เลยมีสี่สี่สี่
นี่
เข้าดีเลย
ไล่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
หัวยัง
โอ้โห
เป็นเลย พอดีไหม
ประกบเลสครับ โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้
ระวังพี่น้อง
เจอกันใหม่ครับ
เออเป็นตัวบนนี่แกแกถอดเปลี่ยนแล้วด้วย ตัวบน